Four, three, two, one. Four, three, two, one, one, two, three. One, two, three, four. Let me
เย้กลับมาแล้วนะคะในช่วงที่สองของรายการนะคะช่วงนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของ Spirit Seed Talk นั่นเองค่ะบอกได้เลยว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษตอนนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเขาทั้งสามคนใน The Comedian สองนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีหนุ่มๆสาวๆมาเยือนรายการเราถึงที่เลยนะคะ
ใช่ครับก่อนอื่นนะครับให้แนะนำตัวเองนะครับทักทายหน่อยฮะคนทางบ้านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมโดม The Comedian Thailand Season สองครับ
โอ้โห
เฮ้ย
แฟนคลับแฟนคลับจะเดินเข้ามาครับอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ
อะไรนะ
อย่าเข้ามาครับอยู่ตรงนั้นนะฮะ
จริงๆแล้วพวกเขาแฟนคลับเยอะมากเลยนะ
ครับผม
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแฟนคลับรู้ก็จะมาออกกันหน้าออฟฟิศเต็มหมดเลยนะ
ใช่ครับผมนะอย่าอย่าเข้ามานะฮะเดี๋ยวมีปัญหานะครับเดี๋ยวต้องถ่ายใหม่นะครับครับผมคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำ The Comedian Thailand ค่ะ
นะคะ
อันนี้แฟนคลับไม่ต้องวิ่งหนีนะคะ
คนนี้เขาเป็นแชมป์นะเขาเป็นแชมป์นี่นะคะ
อ่ะอีกหนึ่งท่านครับ
สวัสดีครับบอส The Comedian Thailand สองครับ
ว้าวว้าวว้าว
วันนี้มีความสุขมีผู้ชายเยอะ
ครับผมเป็นธรรมดาแหละนิสัยของพี่ตั้มเหรอ
แหม
อ๋อลืมไปเข้าวงการแล้วชื่อโบกัสลืมไป
เอาขอขอมาเป็นพงก่อน
ครับผม
เป็นโพงเป็นโพง
ครับผม
ถามนิดนึงนะคะไหนๆวันนี้นะคะเราก็เป็นตัวแทนจาก The Comedian Thailand นะคะมาร่วมสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับพวกเรานะคะถามนิดนึงได้ไหมคะว่าสามคนนี้เนี่ยใครฮาสุด เออ
ลองลองลองเลือกดูลองลองแบบว่าอ่ะเดี๋ยวให้โหวตนะ
เพราะว่า The Comedian คือเวทีจากความสนุกความฮา
เดี๋ยว
ร้องเล่นเต้นแสดงได้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามแล้วให้พูดชื่อนะครับในสามคนนี้นะพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม
ลูกน้ำครับ
อ่าโหวตโหวต
ที่หนึ่งครับ
แล้วใช่ไหม
น้ำโดนแล้ว
ที่หนึ่ง
ทีนี้เนี่ยเราถามน้ำเพราะว่ามาถึงรายการเราแล้วรายการเจาะข่าวซี๊ดของเราเนี่ยมีมาแต่ว่าท่าเนี่ยยังไม่ลงตัวถ้าสมมติว่าช่วยคิดท่าหน่อยว่าเจาะข่าวซี๊ดอย่างเงี้ยเออท่าประจำรายการของเราเนี่ยน่าจะเป็นท่าไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
โดยที่คณะกรรมการนะครับก็คือคนที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยหนึ่งหมื่น
เฮ้ยวันนี้แฟนคลับเยอะมาก
เยอะแยะ
วันนี้แฟนคลับมาเยี่ยมรายการเราเยอะมากเลยนะ
แล้วก็มีพี่โบกัสแล้วก็มีพี่พี่แท็กตัดสินว่าใครจะชนะ
เจาะข่าวซี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเจาะข่าวซี๊ด Spirit News ใช่ไหม
ใช่แต่ละคนเลยนะฮะโดยที่ว่าท่านี้เนี่ยเราจะเอาใช้จริงด้วยในรายการเราในต่อไปดังนั้นเนี่ยเวลาจะคิด
ขอแบบยั่วได้ไหมเพราะว่าแท็กจะได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นเนี่ยจะคิดท่าอะไรออกมา
ใช่ไหม
เห็นถึงความเป็นชายของพี่ด้วย
อันนี้ก็เป็นผู้ชายแล้วใช่ไหม
รายการนี้ไม่ได้มีตุ๊ดอย่างเดียวโอเคจะเริ่มที่ใคร
ครับผมในฐานะที่ผมนั่งทางขวานะ
ครับผม
ขอเสียสละให้น้องเริ่ม
เราก่อนเลย
อ้าว
เนื่องในที่ผมเป็นผู้ชายผมขอเสียสละให้ผู้หญิงก่อน
โยนไปทำไม พี่ไงพี่แกนนำ
เออ
เป็นนักเต้นด้วย
ตัว อ่
เอาเหรอ
เป็นนักเต้น
า
ไอ้อ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าเริ่มเริ่ม
อ่ะเริ่มเริ่มเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับปรบมือ
อ่ะ เอาฮาฮา
ความจริงแล้ว
ยืนยืนยืน
โดยปกติแล้วผู้ชายต้องเป็นผู้นำใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไหมคะ
ผม
ค่ะ
เมื่อกี้ผู้หญิงนำไปแล้ว
ครับ
อ่า
ผู้ชายคะ
พี่อ่ะไม่
ผู้ชายต้องมีความเป็นผู้นำค่ะ
เอางี้ตัดสินง่ายๆเลยดีกว่าไปยิงฉุบไปหนึ่ง
ยืนยืน
เออตั้งตั้ง
สองสาม
โยกโอเคแพ้ไป
เอายัง เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย
เออ
เอาละ
ว้าวเอาสิเออ
ผู้หญิงครับรอดแล้วอ่าสองคนผู้ชายไปฉุบหนึ่งสองสาม
อ่า อ่า
น้องคนแรกแล้วน้องบอส ชื่อรายการนะครับพี่จะบอกให้เลยว่า
เจาะข่าวซีด
ชื่อเต็มๆคือมันสุดซีดจี๊ดสุดเหวี่ยงเจาะข่าวซีด SPIRIT NEWS
มาเขา เราเอาแค่เจาะข่าวซีด
โอ้โห
ขออีกรอบได้ไหมพี่
น้อง
เหมือนเดิมนะพี่
น้องไม่ต้องตกใจไปเพราะพี่เนี่ยสามเดือนแล้วกว่าจะจำชื่อรายการได้นะ
เจาะข่าวซีด
เจาะข่าวอ่ะมันสุดซีดจี๊ดสุดเหวี่ยงเจาะข่าวซีด SPIRIT NEWS
อ่า
เออ
ไม่แต่เราแค่ SPIRIT NEWS นะไอจากคาซิ SPIRIT นิว
เจาะข่าวซีด
อ่าเจาะข่าวซีด
สปิริตอ่า
SPIRIT NEWS
อ่าอ่า
ผมเอาเป็นคำเลยแล้วกัน
ได้โอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ปรบมือเลยครับปรบมือ
อ่า
โอเค เฮ้ย
เจาะ เจาะตรงตัว
เฮ้ยเอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เจาะ
เจาะ
อาจารย์
ตรงตัว
อ่ะ
เจาะข่าว
โอ้
อ่า
แน่ ตรงตัวเลย
เหมือนมึง โอเคสุดยอดนะฮะ
เดี๋ยวเราต้องทำเราต้องทำ
และถ้าพี่โบกัสลองทำดูอ่ะลองทำดู
แป๊บหนึ่งนะคะกางเกงติดพุง
ครับ ท้องท้องพี่
เล่นมุกเล่นมุกแก เล่นมุกนะจริงๆไม่มีพุงนะ
อ่ะอ่ะพี่ช่วย พี่พี่ช่วยทำหน่อยครับทำสักทีหน่อยครับ
ไหนไหน
เจาะ
เจาะ เจาะ
ข่าวแล้วครับ
ไปข่าวได้แล้วพี่ข่าว
เจาะเดียว เจาะเดียว
ข่าวข่าวได้แล้วข่าว
เจาะข่าว
เจาะ ข่าว
สิ่งที่ผมรู้สึกเลยว่าพี่โบกัสทำเสร็จเหมือนเพิ่งเป็นนักโทษนะฮะมาลอกท่อนะครับเพิ่งเลิกยาเสพติดมา โอเค
อ่ะน้องน้ำน้องเอ้ยไม่ใช่น้องโดมน้องโดม
เอาต่อไป น้องโดมเจาะข่าวซีดครับ
อ่าอ่าน้องโดมน้องโดม
ถ้าพร้อมแล้วก็ปรบมือ
อ่า เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยัง
เจาะข่าวซีด
เออ
อ่ะ
ครับ
เจาะข่าวซีด
ครับผม
เจาะข่าวซีด
สามสี่
อะไรดีวะ เจาะข่าวซีด
โอ
เฮ้ยน่ารักน่ารั
โอ้โห
้
กเฮ้ยอ่ะพี่แท็กพี่แท็กเลย
เหมือนเหมือนกำลังจะเต้น cover เออเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค เอ
ไหนพี่แท็กจำได้หรือ
อ
อ่ะคนสุดท้าย
เปล่า
อ่ะอ่ะ
พี่แท็กจำได้หรือเปล่า
น้องน้ำน้องน้ำ โอ้โหตะกี้ต้องต้องต้องเรียนอีกทีหนึ่งเลยเจาะข่าวซีดครับ
เจาะ
อ่า
ไม่ต้องถือไมค์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้อ่
ข่าวซีด
เฮ้ยที่ผู้หญิงแล้วสื่อให้เลยนะ
า โอ้ปกติพี่ก็ชอบถือไมค์ไม่ใช่เหรอครับ เออนี่นี่อ่ะเอาเลยนะฮะ
เจาะ
อะไรเจาะ
เออเจาะ ข่าว
ข่าว
อุ้ยแท็กจะ แกทำฉันให้แกทำ
เหมือนเด็กมีปัญหาตอนแรกนะครับ
เออ เจาะ
แล้วไงต่อนะครับ
เจาะ
ข่าว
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 เออแล้วก็กระซิบ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
สนุกสนานนะคะกับข้าวประจำรายการนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัดสินก่อนพี่จะเอาคนไหนเนี่ย
เอาเหรอ
อ่ะพี่เลือกอ่ะให้พี่เลือกนอกจากพี่เนี่ยดูจากวงปีพี่แล้วเนี่ย
ถ้าเลือกจากหน้าตาฉันได้น้องโดมเออ
รุ่นใหญ่แล้ว โทษอย่าเอาเรื่องส่วนตัวผมขอร้อง พี่นะไหนพี่
บ้า
พี่เลือกน้อง
ไม่ใช่ถ้าน้องโดมมาทำง่ายที่สุดแล้ว
อ่ะทำไงอ่ะ
สมมติขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะข่าวสีอะไรอย่างเงี้ยเหรอแกจะทำเหรออย่างเงี้ย
น้องโดมอยู่นี่ครับน้องบอสอยู่นี่
ไม่ใช่ฉันสมมุติฉันสมมุติน้องโดมแบบเข้าสู่รายการอะไรนะโดมน้องโดมไงนะ
อ๋อ ทำไงน้องโดม
เจาะ
เจาะข่าวซีฉันทำได้เห็นไหมเจาะ
ข่าวซีด
อ๋อ
ข่าวซีอ่ะก็ทำอย่างนี้ด้วยสิอาเซ่
เอากลับไปทำที่บ้านแล้วกัน โอเคเยี่ยมมากโอเคอ่ะงั้นมีโอกาสเลือกแล้วอ่ะเอาท่าของน้องโดมแล้วกันโอเค
นะ ได้เห็นไหมสนุกสนานนะวันนี้นะคะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะอย่างที่พี่
อ่า
ฮะ
โฟกัสบอกไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะว่า The Comedian Thailand นะคะเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตให้พวกเขาพูดถึงที่มาที่ไปในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
อ่าโอเค
ครับผม
ค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการรวมตัวของพวกเราทั้ง
ค่ะ
สิบหก คนเลยนะคะ The Comedian Thailand รุ่นที่
ค่ะ
สอง แล้วก็
มีรุ่นหนึ่งไหม
มีรุ่นหนึ่งด้วยค่ะ
มีมี
มากันทุกคนเลย
อ๋อ
ทุกคนจะมาประชันความสามารถกัน
ใช่
ความสามารถทุกด้านไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง
ค่ะ
โอ้
เต้นเล่นตลก
ครับ
แล้วก็มีความสามารถทางด้านดนตรี
อ่า
ใช่
ครบรสแน่นอนค่ะใช่มี
วัฒนธรรมพื้นบ้าน
วัฒนธรรมไทย
วัฒนธรรมไทยทุกอย่างเลย
โอ้แล้วทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าเปิดหมวกยกกำลังสองล่ะครับ
ค่ะที่ตั้งชื่อคอนเสิร์ตว่าเปิดหมวกยกกำลังสองนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าคอนเสิร์ตที่แล้วของรุ่นหนึ่งก็คือ
ครับ
ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตเปิดหมวกไปแล้ว
อ๋
อ๋อ
ใช่ แล้วครั้งนี้มามี
อ
The Comedian Thailand รุ่นที่สองอีก ก็เพิ่มความสนุกเข้าไปอีก
ใช่คูณ
อ่า
ใช่ค่ะ
สองไปเลยความสนุกสนาน
ใช่
ครับ
ครับผม
โอ้โหเรียกได้เลยว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะสนุกสนานเข้มข้นกว่าเดิมไหมคะ
ผมนะ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
โอ้เยอะเนาะเราจำไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยนี่มาทั้งตำบลเลยนะครับเนี่ยโอ้เยอะมากเลย
ไม่เมื่อวานนะเราไปทำข่าวมานะพี่แท็ก
ไหนไหนไหนพี่พี่อยากรู้ว่าเราอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่บนเลข
อยู่ข้างบนค่ะ
เลขสองเลข
สองบนเลข
อ๋อ
สอง
สอง
เลขสองเหรอครับ
หนูอยู่ในเลขสองค่ะ
ข้างล่างนี่จะเป็นรุ่นหนึ่งครับ
อ๋อ
อ๋อรุ่นหนึ่งนะฮะ
ใช
อัน่นี้รุ่นหนึ่งหรือว่ารุ่นสองหรือรวมหมดเลยคะ
อันนี้คือรุ่น
อันนี้ข้างล่างคือ
อันนี้รุ่น
หนึ่งครับ
รุ่นหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
อ๋อข้างล่างคือรุ่นหนึ่งข้างบนคือรุ่นสองใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ครับผม
อ่าถามนิดนึงว่าอ่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเขามีคอนเสิร์ตเนี่ยจะต้องมีแขกรับเชิญพิเศษ
อ่ะ
อย่างใน สิบหก คนของเราเนี่ยจะมีใครที่แบบว่ามาเป็นเกรดใครเล่นคู่ใครใครมา
อืม
battle กับใครอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อืม
อืม
แขกรับเชิญ
แขกแขกรับเชิญ
เออบอกได้ไหมหรือบอกไม่ได้
บอกได้ครับบอกได้บอกได้
บอกได้ครับผมก็จะมีอาจารย์เชน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
นี่นักทอล์กมือหนึ่งเลย
อาจารย์ อ่า
เมื่อวานอาจารย์เชนถ่ายรูปให้เราด้วยนะ
<laughs> แล้วก็มีสามนะ
ครับผม
นายโยงนะพวงนะนง
โอ
โอ้เราชอบมากเลยอ่ะเราชอบ้ซื้อสิ
มาปะทะสามหลานด้วย
อ่ามีสามหลานมีสามหลาน
เราเรา สามหลานนี่คือพวกเราใช่ไหม
ใช่ไม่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 ใช่พวกเราแต่คือในคนในซีซั่นเรา
เอาเหรอ
ใช่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมไทย
เอาเหรอ
ใช
ครับ
ครับ
่
อ๋อแล้วอย่างพวกเราทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนอะ
ผมอ่านะฮะ
อ่าก็จะแยกกันไปครับ
ค่ะ
ใช่
บางคนอย่างถนัดเหมือนพี่น้ำอย่างเงี้ยจะถนัดเต้นก็จะไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เต้น
ทางเต้นเหมือนเราก็จะดนตรีกับร้องเพลงแต่ใน
ดนตรีครับผม
ผมไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเชื่อว่าเรื่องเต้นอ่ะไม่ค่อยเชื่อ
คอนเสิร์ต
อ๋อเหรอ
อยากเห็นตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
อ่
โชว์เลย
อ่า
า
จัดให้
ต้องต้องเรียกว่าไหนๆมาถึงรายการเราแล้วมันต้องมีโชว์นิดนึง
คือ ไม่ใช่ทั้งสามคนนี้ความสามารถพิเศษต่างกัน
ครับผม
อย่างน้องโดมถนัดในเรื่อง
ผมก็จะเป็นร้องเพลงแล้วก็เล่นพวก beatbox แรปอะไร
อ่า
อ๋อ beatbox
ประมาณนี้
เอางี้ถ้าสมมติสามคนนี้มารวมกันแล้วเอาสามคนรวมกันเลยได้ไหม
ที่
ได้
อ่า
ได้
ได้
คนหนึ่ง beatbox คนหนึ่งเต้นคนหนึ่งร้องใช่ไหม
ไปเต้น เดี๋ยวผมร้องเอง
อ่าได้ได้
อ่าโอเคเอานิดนึงแล้วกัน
โอเค
อ่ะโชว์
อ่ะปรบมือหน่อย
เย
อ่ะสามสี่
้
โอ้ย ไอ้ทางขวาไม่ต้องนะครับพี่
วันนี้วันหยุดวันนี้เป็นวันว่างแล้วไม่มีโปรแกรมจะทำอะไรสักอย่างจะไปหาเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ข้างบ้านเผื่อจะมีหนทางระคายเครียดให้เราสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบ
โอ้โห
เดี๋ยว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 
พอแล้ว
ลักษณะพี่เขาจะมันกว่าแล้วเนี่ย
เอ่อโทษนะเมื่อกี้เนี่ยสิบยี่สิบสามสิบเนี่ยอันนี้น่าจะแปดสิบ
ว่าเราแบบเราก็จะได้ไม่เขินไง
อ่า โอ้เยี่ยมมากผมมือหน่อยนะอ่านะครับ
นะ
ครับผมจะประมาณนี้
ได้
เสร็จแล้วเหรอเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
ครับผมนี่
อันนี้ sample sample
เอ่อ
อ๋
อันนี้ sample
sample sample ก่อนนะครับแต่ได้ข่าวมาว่านะครับว่าคอนเสิร์ตเนี่ยอย่างที่พี่รู้จักคือคอนเสิร์ตมันต้องมีแสงมีสี
อ ค่ะ
ฮะ
มีเสียงมีอลังการงานสร้างมากพี่นึกภาพไม่ออกเลยว่า The Comedian Thailand Show เนี่ยจะมาในรูปแบบไหนครับ
อืม
อืม
เออ
อืมเราจะมาในรูปแบบไหน น้องโดมจะเป็นคนบอกค่ะ
ครับ
ไอ้นี่คืออยากให้ผมตอบหรือไม่รู้
อยากเมื่อกี้สสลับกันพูด
เออ
ค่ะ
แล้วสลับกัน
ไอ้
เออ
พูดแล้วอยากให้น้องมีส่วนร่วม
เขาล้อเล่น
ใช่
ค่ะ
มาในรูปแบบไหนใช่ไหมฮะก็จะมีทั้งร้อง
ร้อง
ครับ
เต้น
เต้น
เล่นตลก
ใช่
ครับแล้วก็พวกวัฒนธรรมพื้นบ้านแล้วก็
ครับผม
ใช่
มีอ่าสิ่งที่สไปซ์มากๆเลย
สะพาย
อ่า
เออ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์ มีสิ่งที่เซอร์ไพรส์นั่นคือ ทุกท่านจะได้เห็นในสิ่งที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนบางทีเห็นเราในเรียลิตี้ใช่ไหมฮะเรา
ใช่
ค่ะค่ะ
ก็จะมีแค่เล่นดนตรีมีอะไรอย่างนี้แต่บางทีในคอนเสิร์ตครั้งนี้อาจจะมีแบบโหนห้อยโหนแบบ
ค่ะ
โอ้มีโหสลิงลงมาเลยอ่า
อะไรประมาณนี้ด้วยใช่ ตอนนี้กำลังซุ่มซ้อมมันอยู่ฮะ
อ๋อ
ครับ
ใช่
ค่ะ
ผมนะฮะ
ครับ
นะคะ